ไม่ไอติม แค่สองเทียก็บ่ได้
ตบแล้วตบแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวเอามาเอามาเอามา เราเกาะติดถึงการต่อยกันนะครับ ของแมวที่ชื่อ กาฟิล กับ
กาโด
กับ คิดได้ไงวะกาโด
มันต้องกาด้วยนะ เอาละครับยองไฟครับ
เอาแล้วนะครับ ยองใส่นะครับ
ฝ่ายพี่เตะเข้าบาดเอวเต็มเต็มโอ้โห
โอ้ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม ไม่ซูมก็ออกครับนี่นี่นี่เห็นไหม ฝ่ายพี่กัดคอ
ส่งฝ่ายน้องครับกอดคอแทงเขาไอ้ไอ้โอ้โห
ไม่ใช่มวยไม่ใช่มวยไม่ใช่มวย
มันก็เหมือนมวยแหละ
อะไร
เตะเข้าบาดเอวเต็มเต็ม
เกือบน็อกแล้วครับ
อืมเกาะหน้ายันผีปัง
โอ้โห ฝ่ายพี่กำลังจะยอมนะครับ
อ้าว
เอาอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับ เตะเข้าก้านคอครับนอนปางงางเลย
นอนประกาศ
เงียบเงียบเงียบ กันไว้ครับกันไว้ครับ
เออเออนิ่งครับนิ่ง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 
กันไว้ครับมึงจะมาไหลตอนไหนไม่รู้ครับเนี่ยโอ้โห
เอาอีกแล้วไปอีกแล้วอีกแล้ว